Mix Fruit Bowl เมนูหวานสุดคลีนทำง่ายไฟเบอร์เยอะวิตามินสูง หน้าตาดูดีประหนึ่งไปนั่งกินอยู่คาเฟ่เลยค่ะ ส่วนผสมก็ตามนี้เลย ก่อนเริ่มทำนะคะ ขอไปเก็บมันเบอร์รี่สดๆปลอดสารจากสวนก่อนค่ะ ต่อมาก็เมลอนนี่ลูกเล็กน่ารักกำลังดีเลย วิธีทำก็ง่ายมากค่ะนำเมลอนมาผ่าครึ่งควานเม็ดออก แล้วใช้ช้อนเล็กๆเนี่ยควานเนื้อให้เป็นลูกกลมๆน่ารักแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ควานเนื้อแตงโมต่อค่ะ แล้วก็หั่นกีวีให้เป็นชิ้นพอดีคำ เราจะนำเปลือกเมลอนที่เหลือเนี่ยมาใช้เป็นถ้วยนะคะ ราดโยเกิร์ตลงไปที่ก้นก่อน ตามด้วยเหล่าผลไม้สดของเราค่ะ ชามนี้มีทั้งวิตามินซี วิตามิน A รวมถึงไฟเบอร์สูงมากเลย แถมได้โปรตีนจากโยเกิร์ตอีกด้วยนะคะ ยังไม่พอเราต้องมีไขมันดีจากอัลมอนด์ เม็ดฟักทอง แล้วก็เม็ดเจียด้วยค่ะ เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูของหวานที่กินแล้วอิ่มแถมมีประโยชน์ และที่สำคัญอร่อย healthy บุ๊กกี้ confirm ค่ะ